กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง ดอกไม้ในมือมาร ตอนที่ 30 โอ้ว่าอนิจจาความรัก โอ้ว่าครานี้ณอกกู จะคงชีวิตอยู่อย่าสงสัย แม้นว่าแต่งการกันวันใด จะกลั้นใจให้ม้วยมรณา เมื่อได้ต้องถือถึงมือแล้ว กลิ่นแก้วยังติดนาสา เนื้อนวลนวลแนบแอบอุรา ยังอุ่นอกพี่ยาไม่เว้นวาย งามพักงามโฉมประโลมจิต ยังเตือนติดตาอยู่ไม่รู้หาย บุญใดได้ต้องประคองกาย บาปใดพรากสายสมรไกล หรือปางก่อนเราเคยพรากสัตว์ ให้คู่เคล้าเขาพลัดหรือไฉน เวรามาเตือนภูวนัย จึงพรากน้องไปให้จรกา ร่างระหงบอบบางดูซูบซีดลงอีกทั้งที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน ป้าเมย์ยืนมองหลานสาวจากในครัวขณะที่บุษบาเผลอนั่งเหม่อออกไปนอกหน้าต่างใบหน้าป้าเมย์เครียดกังวลเรื่องหลานสาวแต่จนปัญญาจะช่วยเหลือ เรื่องของหัวใจ มีทางเดียวที่จะรักษาได้คือ เวลา
แพร
บุษบาผินหน้ากลับมาตามเสียงเรียกดูเหมือนในตากลมหวานซึ้งจะรื้นชื้นด้วยน้ำตาจนป้าเมย์ถอนหายใจ
ทานผลไม้หน่อยนะลูก
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่จะกลับบ้านเมื่อไหร่
คงต้องกลับเลยค่ะแพรถือวีซ่าทำงานบนเรือถ้าขืนอยู่ต่อจะมีปัญหา
แล้วบอกที่บ้านหรือยัง
ยังเลยค่ะ ป้าเมย์วางจานผลไม้ลงบนโต๊ะเล็กก่อนจะนั่งลงข้างหลานสาว
แล้วพลอยว่ายังไงบ้าง
แพรยังไม่ได้คุยกับพลอยเลยค่ะ
แพร
ค่ะ
อย่าหาว่าป้ายุ่งเรื่องส่วนตัวเลยนะ แพรมีปัญหากับมิคาอิลใช่ไหมลูก
บุษบาเบือนหน้าหนีดวงตาค้นหาของป้าเมย์แซงจิ้มผลไม้เข้าปากค่อยเคี้ยวเชื่องช้า ค่ะ
เรื่องอะไร บอกป้าได้ไหม
เขากำลังจะแต่งงานค่ะ
คุณพระช่วย
เสียงอุทานตกใจของป้าเมย์ทำให้บุษบาหันหน้ากลับมายิ้มอ่อนให้ ดวงตาร้าวหรือน้ำตาใกล้หยดลง คุณพระคงช่วยไม่ได้หรอกค่ะ เป็นความผิดของแพรเองที่มีใจให้กับเขา ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง
แล้วแพรได้คุยกับเขาหรือยัง เท่าที่เจ้าพลอยเล่าให้ฟัง เขาไม่รู้ว่าแพรเป็นแพร ยังคิดว่าเป็นเจ้าพลอยนะ
แต่มันไม่เกี่ยวกันนะคะป้าเมย์ถึงเขารู้ความจริง เขายังต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่ของเขาเลือกให้อยู่ดี
แพร
แพรคิดว่า สู้ให้เขาไม่ต้องรู้ความจริงดีกว่า เขาจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด
โธ่ หลานรัก
ป้าเมย์ไม่ต้องเป็นห่วงแพรหรอกค่ะ แพรสบายดี เพียงแต่มันต้องใช้เวลาเท่านั้น ป้าเมย์สวมกอด ดึงร่างระหงเข้าแนบกาย มือเหี่ยวย่นอย่างหญิงวัยกลางคน ลูบผมหลานสาว ปลอบประโลม รู้สึกถึงร่างเล็กในอ้อมแขน สะท้านขึ้น สะกดกั้นอาการสะอื้น กลืนหยาดน้ำตา ลงสู่ภายใน
ป้าเมย์จะอยู่เคียงข้างหลาน ไม่ว่าแพรจะเป็นยังไง ต้องการที่พึ่งทางใจ ป้าเมย์จะเป็นที่พักพิงให้หนูเสมอนะแพร
เพียงเท่านี้ ทำนบน้ำตาที่บุษบาสะกดกลั้นมาหลายวัน ก็พังทลายลง ร่างเล็กตัวโยน ปล่อยโฮ น้ำในตาทะลักล้น หยาดรินไหลลงอาบแก้ม คูตัวลงกดท้อง หัวใจดวงเล็ก บีบรัดดังใกล้สลาย หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงปลอบประโลมของป้าเม ดวงหน้าแกร่งสีเข้ม ลอยสู่ห้วงภวังค์ รอยยิ้ม อ้อมกอดอันอบอุ่น เสียงทุ้ม อย่างฝากฝังสุดตัว เธอคิดถึงเขาเหลือเกิน ได้แต่ร้องตะโกนอยู่ข้างใน มิคาอิน แพรคิดถึงคุณ แพรรักคุณ เวโรนิก้าสะดุ้งสุดตัว ขณะที่ยืนอยู่หน้าห้องลูกชายมาแล้วสักพัก ตอนนี้เรือสำราญเฮดเวนครูซออกจากท่าเรือประเทศออสเตรเลียมาแล้วหลายวัน โดยไร้หญิงสาวคนนั้นขึ้นเรือมา มิคาอิน ลูกชายของเธอ หมกตัวอยู่แต่ในห้องตั้งแต่วันนั้น โดยให้แต่แซคเข้าไปเพียงคนเดียว เดี๋ยวแซค เวโรนิก้ายกมือ ดึงแขนเสื้อของบอดี้การ์ดร่างยักษ์ไว้ เมื่อมองเห็นขวดเหล้าอีกขวดในมือ นี่เมื่อวานเพิ่งเอาเข้าไป ครับ บอสสั่งเพิ่ม แล้วต้องทำตามคำสั่งเขาหรือไง
ครับ ผมต้องทำตามคำสั่ง
เวโรนิก้าปล่อยมือจากแขนเสื้อแซกมองร่างยักษ์เดินหายเข้าไปในห้องเสียงตะคอกทุ้มดังลั่นพร้อมเสียงกว้างของตามมาอีกหลายชิ้นแววตาสีน้ำตาลเข้มทอประกายทองเจิดจ้าขุ่นมัวครุ่นคิดเรื่องของหญิงสาวคนนั้น ชื่ออะไรนะ แพรรี่ แซกเดินกลับออกมาพร้อมกองเศษขยะและเสื้อผ้าเหม็นกลิ่นเหล้าและซิก้าคละคลุ้ง อย่าเพิ่งไปแซก ร่างยักษ์หยุดเดินเอี้ยวหน้ากลับมาหาแม่ของเจ้านายหน้าสวยวัยกลางคนดูวิตกกังวลกว่าครั้งไหนที่เขาเคยเห็นมาแซกทำงานกับมิคาอินมาหลายปีตั้งแต่ก่อนคุณท่านจะเสียเขารู้เรื่องราวของบ้านนี้มากมายแต่ไม่มีครั้งไหนที่ทำให้หน้าเย็นชาของเวโรนิก้ากังวลได้เท่าครั้งนี้ ฉันอยากรู้เรื่องผู้หญิงคนนั้น เขายังนิ่งเอี้ยวหน้าไปทางห้องพักเจ้านายบอสใหญ่ซึ่งเขานับถือเป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้งพี่น้องครั้งนี้มิคาอินหนักหนาสาหัสสภาพเมาตลอดเวลาดั่งกำลังทิ้งตัวเองลงสู่นรกไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ
ครับได้ครับ ผมจะตามเพื่อนของเธอมาให้ครับ
ดีฉันจะไปรอที่ห้องอาหาร
ครับ
แซกยังยืนอยู่นิ่งขณะที่เวโรนิก้าเดินลับหายไปตามโถงภาพบอสใหญ่นอนแผ่หลาท่ามกลางขวดเหล้าและเศษแก้วทำเขาเป็นห่วงสภาพทิ้งทุกอย่างไม่สนใจอะไรเป็นภาพที่เขาไม่เคยเห็นมิคาอินเป็นมาก่อนเขารีบสาวเท้ายาวไปทางที่ทำงานของเพื่อนรักแพรรี่อย่างน้อยเผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้น ภาพบ้านหลังขนาดไม่ใหญ่มากนักปรากฏตรงหน้าขณะที่อุณากันขับเลี้ยวเข้าไปในรั้วบ้านติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานนทบุรี แม่คะ พลอยมาแล้ว เธอมองสีหน้าแม่รสาดูไม่สู้ดีนักพลันนึกไปถึงพี่สาวฝาแฝดทันที แพรเป็นอะไรคะ น้ำเสียงหวานนุ่มร้อนรนขึ้นมาตั้งท่าเดินขึ้นบันไดบ้านแต่รสาฉุดมือเธอไว้ก่อน เดี๋ยวพลอยแม่มีเรื่องจะถาม อุณากันมองมือเหี่ยวอย่างหญิงวัยกลางคนชื้นด้วยเหงื่อขณะบีบข้อมือของเธอพาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นของบ้าน จากที่ป้าเมย์โทรมาเล่าให้ฟังเรื่องแพรไปทำงานบนเรือสำราญแล้วพบผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อมิคาอิน เล่าให้แม่ฟังหน่อยได้ไหม ป้าเมย์เล่ามากน้อยขนาดไหนคะแม่ เล่าอย่างที่พลอยเล่าให้ฟังนั่นแหละ ว่ามีการสลับตัว จนพลอยได้แต่งงานกับอัคคี แล้วแพรก็ตัดสินใจเดินทางไปกับเรือสำราญทำงานแทนพลอย แต่ทำไมสภาพแพรที่กลับมา ถึงได้เป็นแบบนี้ น้ำเสียงสั่นเครือของมารดาทำให้อุณาการทอดถอนใจ ขยับร่างระหงเข้าไปใกล้ บีบมือเหี่ยวย่นไว้ แม่คะ แพรกับมิคาอิน พลอยไม่รู้เรื่องมากนักหรอกนะคะ รู้เพียงว่าเขาทั้งคู่ตกลงคบหากัน แต่จู่ๆวันหนึ่ง แพรก็มารู้เรื่องที่มิคาอินต้องแต่งงาน แต่ว่า แพรเป็นคนดี เป็นผู้หญิงอ่อนหวาน พลอยเชื่อว่ามิคาอินเองก็มีใจให้แพร แต่ฐานะของเขากับเรา มันแตกต่างกันมากนะคะ อุณาการเล่าในส่วนที่เธอคิดว่าแม่รสาจะพอรับได้ ถ้าขืนให้รู้เรื่องว่าบุษบาเองก็หลอกมิคาอินว่าเป็นเธอ ซึ่งเป็นหญิงแต่งงานแล้วจะยิ่งยุ่งไปกันใหญ่ แม่คะ ต้องให้เวลาแพรเยียวยาจิตใจ อาจใช้เวลานานสักหน่อย เพราะแพรเองก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อน แต่พลอยเชื่อว่าสักวันแพรจะดีขึ้น พลอยไปหาแพรก่อนนะคะ เดี๋ยวพลอย มือแม่รสาดึงเธอไว้อีกครั้ง ทำให้อุณาการต้องนั่งลง แพรมีอาการแปลกๆนะ คลื่นไส้เวียนหัว คล้ายคนแพ้ท้อง แม่ ลูกลองขึ้นไปพูดกับแพร ให้ไปหาหมอ และถ้าแพรท้องจริงๆ แม่กับพ่อก็ไม่ว่า ดีซะอีก จะได้มีเด็กๆวิ่งเล่นในบ้าน อุณาการพยักหน้ารับสะท้อนในใจ รีบเดินขึ้นบ้านไปหาพี่สาวฝาแฝด
ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน